ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะนักเรียนมันก็ยังอยู่ในเรื่องการเงินและสถาบันการเงินเนาะตอนนั้นครูให้ทำแบบฝึกหัดไปเดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยในชั้นเรียนนะคะในวันนี้เนาะเราจะมาดูเกี่ยวกับ ความหมายของเงินทวนเนาะเงินคือสิ่งที่สังคมยอมรับให้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการสามารถแลกเปลี่ยนได้ทันทีนะคะนี่คือความหมายมันต่อมาเงินแบ่งออกเป็นสามลักษณะก็คือเป็นเหรียญกษาปณ์เป็นธนบัตรแล้วก็เป็นเงินฝากกระแสรายวันหรือว่าเช็คเนาะ สามแบบนะคะ ต่อไปหน้าที่ของเงินก็มีสี่ข้อ ข้อแรกก็คือเป็นข้อที่สำคัญที่สุดก็คือเงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้า ข้อที่สองเป็นมาตรฐานในการเทียบค่าวัดค่าว่าเช่นปากกาแท่งเนี้ยกี่บาทนะคะห้าบาทอย่างเงี้ยนะคะ ข้อที่สามเงินเป็นมาตรฐานในการชำระหนี้ก็คือเราใช้หนี้ใช้ดอกเบี้ยเนาะ ข้อที่สี่เงินเป็นเครื่องรักษามูลค่าก็คือเก็บออมเงิน แล้วก็สามารถเอาเงินเนี่ยไปแลกได้เช่นหนึ่งดอลลาร์เท่ากับสามสิบห้าบาทอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ถ้าช่วงไหนที่ค่าเงินมันมีมูลค่ามากขึ้นเช่นหนึ่งดอลลาร์เท่ากับห้าสิบบาทเนี่ยประมาณเนี้ยเราก็สามารถเป็นเอาเงินดอลลาร์เนี่ยมาแลกเป็นเงินบาทได้ไปรักษามูลค่าให้มันมากขึ้นนี่คือหน้าที่ของเงิน ต่อไป เราจะพูดถึง ประเภทของเงินเดี๋ยวครูขอเปิดหน้าใหม่เนาะ ประเภทของเงิน ให้นักเรียนเขียนตามครูนะคะ เขียนลงในสมุดอ่ะมา ประเภทของเงิน เขียนลงในสมุดนะคะเขียนวันที่วันนี้วันที่สี่เดือนหนึ่ง สองห้าหกสี่วันที่วันนี้และขึ้นว่าประเภทของเงิน แบ่งออกเป็นสองประเภท แบ่งออกเป็นสองประเภท ก็คือหนึ่งเงินตามความหมายแคบ เงินตามความหมายแคบ ก็คือ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ย่อมาจาก money สอง เงินตามความหมายกว้าง เงินตามความหมายกว้างก็จะเป็น เอ็ม สอง และสามก็คือเงินตามความหมายกว้างมาก เขียนลงในสมุดนะคะ กว้างมากก็จะเป็น M อะไร เอ็ม สาม อ่ะทีนี้เรามาดูว่าแล้ว เอ็ม หนึ่ง คืออะไร เอ็ม หนึ่ง ก็จะได้แก่ เงินตามความหมายแคบอันแรกอะนักเรียนที่เราบอกไปก็มีธนบัตร ที่เราใช้ในปัจจุบันเหรียญกระสาบ เหรียญกระสาบ แล้วก็เงินฝากกระแสรายวัน หรือว่าเช็ค อันนี้ เอ็ม หนึ่ง ส่วน เอ็ม สอง เงินตามความหมายกว้างอันที่สอง มันก็จะหมายถึง เอ็ม หนึ่ง ทั้งหมดเนี่ย ธนบัตร เหรียญกระสาบ เงินฝากกระแสรายวัน ก็จะเป็น เอ็ม หนึ่ง บวก เงินฝากธนาคาร เงินฝากธนาคารพาณิชย์ ทั้งหมด เช่น ที่เราฝากในธนาคารอะ เงินประเภทฝากออมทรัพย์ ออมทรัพย์ ฝากประจำ อะไรประมาณเนี้ย ที่เราฝากในธนาคารกสิกรไทย กรุงเทพ อันเนี้ยเขาเรียกธนาคารพาณิชย์นะคะ เงินที่เราแบบสามารถไปฝากออมทรัพย์ฝากประจำได้ นี่คือเงินตามความหมายกว้าง ที่อยู่นอกเหนือจากเป็นธนบัตรเหรียญกระสาบ แล้วก็พวกเช็คเนาะ อันนี้เช็ค ต่อไปเงินกว้างมาก ตรงเนี้ยมันจะได้แก่ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง บวกข้อที่สอง แล้วก็บวกตั๋วเงินคลัง แล้วก็บวกเงินตราต่างประเทศ เงินตราต่างประเทศเช่นเงินสกุลเยนของญี่ปุ่น สกุลหยวนของจีน อย่างเงี้ย เนี่ยเขาเรียกเงินตราต่างประเทศนะคะ อันนี้คือ เอ็ม สาม ต่อไปกลับสู่อันนี้ ปริมาณเงินค่ะ ปริมาณเงินก็คือเงินที่อยู่ในมือเรา อ่า หรือเงินที่อยู่ในกระเป๋ามือเรานั่นแหละ อดัมสมิธบอกไว้ หมายถึงเงินที่รัฐบาลเนี่ยหรือนายกเนี่ยผลิตออกมา เหมือนหมุนเวียนอยู่ในมือประชาชน นอกจากประชาชนพวกเราแล้วเนี่ย ก็คือเอกชนพวกห้างเซ็นทรัล ห้างร้านต่างๆ เดอะมอลล์ บริษัทต่างๆนะคะ รวมไปถึงเงินฝากกระแสรายวันหรือพวกเช็ค ฝากออมทรัพย์ ฝากประจำของประชาชนด้วยนะคะ เนี่ยคือปริมาณเงิน เช่น นักเรียนมีเงินฝากอยู่ในธนาคารออมสิน ห้าพัน บาท เราก็มีปริมาณเงิน ห้าพัน บาท ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ฝากออมทรัพย์ ต่อไปจะพูดถึงสถาบันการเงินในประเทศไทย นักเรียนเขียนลงในสมุดนะคะ สถาบันการเงินในประเทศไทยเนี่ย มันแบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่งคือ สถาบันการเงินที่เป็นธนาคาร เป็นธนาคาร เช่น ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารอะไรอีก กรุงเทพ ไทยพาณิชย์ เนี่ย ต่างๆพวกเนี้ย ธนาคาร อันที่สองเป็นสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคาร เช่น อะไร โรงรับจำนำ อย่างเงี้ย มันเป็น มันเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนะ แต่มันไม่ใช่ธนาคาร ประมาณเนี้ย เดี๋ยวเราจะดูลึกกว่านี้เนาะ เขียนนะคะ เขียนหัวข้อนี้ลงไป เราจะไปสู่สถาบันการเงินประเภทธนาคารอันแรกเนาะ ไปดู สถาบันการเงินประเภทธนาคารอันแรกคืออะไรคะลูก หนึ่ง เขียนเลย ธนาคารกลางหรือธนาคารแห่งประเทศไทย หรือว่าตัวย่อคือธปท.
หรือว่าแบงก์ชาติ อ่า อันเนี้ยนะคะ เป็นธนาคารกลางของเราจำได้ไหมว่าผลิตอะไรระหว่างเหรียญหรือแบงก์ผลิตธนบัตรนะคะ ผลิตธนบัตรเท่านั้นแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยแบงค์พันนะคะ ธนาคารกลางไม่ได้รับฝากเงิน ถอนเงิน กู้เงินจากประชาชน แต่ว่าจะรับฝากเงินกู้เงินจากธนาคารด้วยกัน เช่น ธนาคารต่างๆอ่ะกสิกรไทยประมาณเนี้ยนะคะ หมายถึงว่าประชาชนเนี่ยอย่างเราเนี่ยก็เอาเงินไปฝากธนาคารพวกกสิกรไทยใช่ไหม ส่วนพวกธนาคารพวกเนี้ยก็จะเอาเงินไปฝากที่ธนาคารกลางเนี่ยเขาจะดูแลเกี่ยวกับพวกธนาคารเนาะ มันจะไล่จากย่อยแล้วก็ไปกลางแล้วก็ไปใหญ่ ต่อไป หัวข้อที่สองคือธนาคารพาณิชย์ ธนาคารพาณิชย์ก็คือจะเป็นธนาคารที่แบบอ่าพวกเอกชนเนี่ยต่างๆสามารถเป็นเจ้าของได้ เช่น ธนาคารไทยพาณิชย์สีม่วงใช่ไหม ธนาคารกสิกรไทยเนี่ยอันล่าง แล้วก็ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารพวกเนี้ยก็รับฝากเงิน รับฝาก ถอน ให้กู้ได้ไหม กู้ได้ กู้เงินได้ แล้วก็ทำธุรกรรมต่างๆ จ่ายค่าต่างๆเนาะ จ่ายบิลต่างๆได้นั่นเอง อันนี้ธนาคารพาณิชย์นะคะ ที่ไม่ใช่ว่ารัฐบาลเป็นเจ้าของทั้งหมดเนาะ อะกรุงไทยด้วยนิดหน่อย ต่อไป ประเภทที่สามคือธนาคารที่มีวัตถุประสงค์พิเศษ อันเนี้ยชื่อมันก็บอกเนาะวัตถุประสงค์พิเศษมันก็จะเป็นเฉพาะเรื่องๆไปนะคะ อันที่หนึ่งธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเนี่ยรัฐบาลหรือว่านายกเราเนี่ยลุงตู่นะเป็นเจ้าของ ก็คือดูแลรัฐบาลดูแลเนาะ ก็จะมีการออกสลากกินแบ่งออกมาขายนู่นนี่นั่นนะคะ ที่เรารู้ทั่วไปเนาะ ต่อไปธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรก็ช่วยเหลือเกษตรกรใช่ไหม ต่อไปธนาคารอาคารสงเคราะห์ธอส อาคารเนี่ยจะช่วยเหลือพวกที่ต้องการมีบ้าน เรื่องบ้านนะคะ ก็ไปกู้เงินได้คนที่จะสร้างบ้านต่างๆ เนี่ยวัตถุประสงค์ของมันพิเศษ ต่อไปธสนคือธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าของประเทศไทย ก็คือการส่งออกบริษัทต่างๆ โรงงานต่างๆ ที่ต้องการส่งออกนำเข้าเนี่ยก็จะมาแบบกู้เงินต่างๆได้ หรือฝากเงินเนาะ ต่อไปธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยก็จะดำเนินการตามศาสนาอิสลาม ก็มันจะเป็นวัตถุประสงค์พิเศษ เพราะว่าจะดำเนินดำเนินการตามหลักธรรมของศาสนาอิสลาม เช่น ไม่เก็บดอกเบี้ย หรือเก็บดอกเบี้ยในอัตราที่ถูก เดี๋ยวครูจะมีรูปให้ดูนะคะ ต่อไปธนาคารวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมประเทศไทย เอส เอ็ม อี พวกที่เป็นเจ้าของธุรกิจกล้วยปิ้งลิงเกาะชานมไข่มุกที่เป็นแฟรนไชส์เนี่ยต้องการทำธุรกิจก็สามารถมากู้เงินหรือฝากเงินอะไรก็ได้นะคะ ขอสินเชื่อ อ่ะนี่ออมสิน อันนี้ธกส อันนี้ก็คือธนาคารอิสลาม อันนี้คือวัตถุประสงค์พิเศษนะคะ ต่อไปสุดท้ายสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคาร บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ อันนี้พวกแบบหุ้นนะ บริษัทเงินทุนอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย พวกทำโรงงานต่างๆ ระยองระยอง อุชลบุรี อย่างเงี้ยนะคะ สังเกตมันจะขึ้นต้นด้วยบริษัทเห็นไหม บริษัทเครดิตฟองซีเอ ก็คือเกี่ยวกับที่ดิน อ่า คนที่ทำที่ดินเนาะ บริษัทประกันชีวิต เอ ไอ เอ ไทยสมุทร อะไรอย่างเงี้ย ประกันชีวิตแบบประกันอุบัติเหตุ ประกันโควิด อะไรต่างๆเนี่ยนะคะ เป็นสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคาร สหกรณ์ออมทรัพย์ พวกสหกรณ์ออมทรัพย์ครู ข้าราชการต่างๆ แล้วก็โรงรับจำนำ เห็นไหม ซึ่งโรงรับจำนำมีสองชื่อ ถ้าอยู่ในเขตเทศบาล ชื่อว่าสถานธนานุบาล ถ้าอยู่นอกเขตเทศบาล ชื่อว่าสถานธนานุเคราะห์ นี่นะคะ นี่โรงรับจำนำ อ่ะ นี่คือรูปโรงรับจำนำนะ เป็นสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคาร นี่สหกรณ์ออมทรัพย์ครู อันนี้บริษัทประกันชีวิตไทยประกัน แล้วก็เกี่ยวเกี่ยวกับกองทุนเงินต่างๆเนาะ วิสาหกิจขนาดกลาง ก็ประมาณนี้นะคะ นักเรียนก็เลคเชอร์ลงในสมุด เดี๋ยวครูจะแนบแบบฝึกหัดให้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ